ของรางวัลมาแล้วทุกคนได้รับแล้วนี่ค่ะกล่องเริ่มเทิมแบบนี้เลย บริษัทจันทร์สว่างให้มาฟรีๆเลยค่ะยิ่งสุขไปร่วมกิจกรรม 50 Day Challenge กับเขามากติกาเขาง่ายมากทุกคนง่ายมาก แค่เราขึ้นไลฟ์สดนะ หรือเราลงคลิปวิดีโอสั้นๆ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จันทร์สว่าง ครบ 50 วันเขาก็ให้มาเลย ให้มาเลย เราเลือกผลิตภัณฑ์ได้ด้วยนะ เราอยากได้อะไรนะคะ เลือกได้เลย มูลค่า 10,000 บาท 10,000 บาทใช่ไหมคะทุกคน เดี๋ยวมาแกะกันดูว่าตัวพี่สุเลือกอะไรมา มาดูด้วยกันค่ะ มาดูด้วยกันนะ เดี๋ยวปรับกล้องไปก่อนเนาะ นะคะ นี่ ดูซิว่านะคะ มาทายใจซิว่าพี่สุเลือกอะไรมา อุ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น แพ็คซะอย่างดีเลย มาดูกันจ้า เอ้ยนี่มาแล้วมาแล้ว พี่สุเลือกโคนเขียว เลือกโคนเขียว เพราะว่าอะไร เพราะว่าลูกค้าใช้เยอะนี่พี่สุสั่งโคนเขียวหลายกล่องเลยนะ ทุกคนเดี๋ยวเรียงให้ดูเอาสิ สวยงามไหม กล้องแพนหน่อยสวยงามไหมคะทุกคน ขอบคุณในแม่ ขอบคุณทีมการตลาดนะคะ ขอให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกบ่อยๆ เราพร้อมที่จะร่วมกิจกรรมอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณค่ะ